ขึ้นยังไงพี่อยาก
ขึ้นอย่างนี้
มันจะขึ้นตรงมุมซ้ายมือพี่ตรงแกลเลอรี่อ่ะ มันจะเป็นรูป
สินสอดต้องมาแล้วพี่โด โอ้แต่13,000ต้องมีสินสอด2 3 4 5 หมื่นเพชร
อ้าวโดนรีดไถ น้องวิวครับเราเลิกกันเถอะ
เอ้าพี่โดไม่ได้
พี่โดนบอกเลิกพี่โดนบอกเลิก
เราเพิ่งแต่งนะพี่โด ความสัมพันธ์เราต้องขึ้นเวล2ด้วยการอะไรอ่ะพี่โดต้องส่งของขวัญให้วิวเอาธงไป1ธงต้องเล่นด้วยกันอ๋อต้องเล่นด้วยกันใช่ไหมแล้วก็ต้องถ้าส่งของขวัญให้ก็จะมี level up เดี๋ยวลองส่งบัตรเป็นชื่อให้พี่โดดู มาแล้ว เดี๋ยวเราจะแต่งงานทุกคน เราจะร้องเพลงแต่งงานนะคะแต่งไปทำไม แต่ง
อ้าวเฮ้ย
แต่เอาได้
เพื่ออะไร แต่งไปเป็นคนใช้หรือแต่งไปเป็นคนสวนพี่โดจะให้วิวไปเป็นคนใช้หรือคนสวนคะ
ใช้เถอะพี่ถ้างี้แล้วก็
คนใช้ช่วงนี้แบบ
<laughs>
ไม่มีตังค์จ้างเออทำไมเด็ก freefire ต้องชอบคุยกับสาวตอนเวลาเล่นเกม
เล่นเกมเขาเรียกว่าคาสาย
เขาเรียกว่าคุมกันไงผมไม่รู้ว่าจะคุมกันทำไม
อ๋อต้องคุมด้วย
ถ้าเกิดเขาจะมีคนใหม่จริงๆเขาก็คุยกันในไลน์ก็ได้
อ๋อไม่หรอก
ปิดเสียงในเฟซแล้วคุยในไลน์
ไม่เวลาเล่นเกมก็ไปเล่นกับสาว
ไม่ใช่หรอกพี่วิวเคยทำไง
ฮะงงหนูคนดีค่ะทุกคนไม่เคยเลยไม่เคยเลยค่ะทรงคาสายอ่ะ
ฟังจากน้ำเสียงใช่เหรอ
ใช่
มันยังบอกนะอยู่เลย
ไม่เคยจริงๆอะไรเองมั่วแล้วนะ อะไรเนี่ย อุ้ยมีคนมา มีผู้ชายมาให้อ๋อไม่ใช่นึกว่ามีผู้ชายมาให้ดอกไม้ วิเจ้าบ่าวขึ้น top board ทุกคนดูเจ้าสาวสิสวยไหม
อ่า แต่ชุดเจ้าสาวสวยดีนะ
คนใน คุณ พี่โดชุดเจ้าสาวย้อมแมว ชุดเจ้าสาวย้อมแมวพี่โด
อย่างนี้แหละเศรษฐกิจไม่ดี
<laughs> โอ้เขายิงกันเราทำอะไรเก็บของเจ้าสาวอยู่นี่อย่าตายนะ อีกตัวอยู่กำลังจะวิ่ง น็อกหนึ่งครับ
มันวิ่งมาชุบเพื่อน
หน้าวิวเนี่ย มันเจ็บอะ อุ๊ยเจ้าบ่าวมาช่วยว้าย
เออเจ้าบ่าวมาช่วยเจ้าบ่าวมาช่วย
โอ้ทำดีแล้วกำลังหาตัวอยู่อ่องอยู่โอ้ยมีท่าด้วย
First dance first dance
วิวมีแต่นี้ค่ะเอ้ย
โอ้
เฮ้ยท่าเมื่อกี้เข้ามากเลยนะไอ้ท่าอันเนี้ยท่าแรกอะพี่โดเฮ้ย
ใช่เราคิดมาแล้วไง
อันนี้เป็นสักขีพยาน โอเค <laughs> 4 คนอยู่บนหลังคาหมดเลย นี่ไงข้างล่าง
เนี่ยมันวิ่ง ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
วู้ เฮ้ยข้างล่างวิวอีก
โอ้ยด้านซ้ายก็มี
เออ ชุบได้พี่
ชุบได้ชุบได้มันอยู่ข้างล่างบ้านชั้นหนึ่ง
ไปชุบหน่อย
มีระเบิดปะ ตรงรั้วเนี่ยโอ้ยยิงได้ไงอะ
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ตรงรั้วโดนไป100เอาดาวสองบนหลังคาคู่
ดาวเจ้าสาว
เอ้ยเจ้าบ่าวกับเจ้าสาวไม่นะ
สาวดาว
ห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล
แล้วก็นายอย่าให้มันซ้ำพี่นายขึ้นมาด่วนๆนายเองขึ้นมาไอวอลหนึ่งสเต็ป
มันดาวไปแล้วตอนนั้นอ่ะพี่ใจเย็นเติมมันล่มไว้ดิ
อุ้ย ไอตัวนั้นน่ะ ยิงไม่โดนเลย
ดาวดาวดาว
โอ้ฆ่าเจ้าบ่าวพี่ได้ยังไงโอ้เพิ่งแต่งเลยนะ
ดาวดาวดาว
อันนี้ถือว่าเป็นลางนะ
ลางไม่ดี
ลางไม่ดี
เพิ่งแต่งเฮ้ยนายมีคนขึ้นมาพี่นายนายนายอย่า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 โอ้ แต่งเพื่ออะไร แต่งไปเป็นคนใช้
อย่าหาร้อง
แต่งไปเป็นคนสวนเอาใหม่เกมนี้เราจะไม่ตายเราจะ top form สไนจงมาชุดอย่างสวยน้องหมวยลงไปนอน มาแล้วส่งมาส่งกระสุนมาอยู่ที่พี่แล้วนี่หว่า พี่โดดูซีรีส์เรื่อง Snowpiercer ไหม
ยังไม่ได้ดูแต่ว่าพี่เคยดูหนังมานานแล้วพี่ชอบ
จริงเหรอหนังสนุกเหรอคะ
ใช่หนังสนุกคริสอีแวนเล่น คนที่เล่นเป็นกัปตันอเมริกา
อ๋อว้าวแต่ว่าชอบอันนี้มากกว่าเจสันสเตแฮมมากกว่าเจสัน
คนที่หัวล้านๆใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาเป็นคนหัวล้านที่หล่อมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่แต่เขาหน้าหล่อมากไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
เฮ้ยเราต้องอย่างนี้สิพี่โดนี่ มีอยู่ท่าเดียวอ่ะวิวอ่ะ พี่โดต้องเต้นท่านั้นให้วิวไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ นี่ว่า
นี่เป็นท่าดึงเจ้าสาว
ไม่ ใช่ เราต้องได้ที่หนึ่งนะเกมนี้เดี๋ยวงานแต่งงานของเราจะไม่สำเร็จ
อืมแล้วดูแบบว่าอีกสองคนดูอินมากเลย ดูมีส่วนร่วม
<laughs> ไม่เอาท่าห่วงแล้วรอบนี้เอาท่าแบบว่าเขาขับอะไร เอาเน็ตบินเน็ตบิน เอาตังค์ไปซื้อชุดเจ้าสาวหมดไม่ได้จ่ายค่าเน็ตแน่นอน เอ้ยเราต้องมีรถแต่งงานสิรถสปอร์ตพี่โดแต่งงานต้องมีรถสปอร์ตแบบว่าเวลาที่เขาแต่งงานเขาชอบซื้อรถแล้วก็ผูก
หาไม่เจอน้องวิวเนี่ย
โบหน้ารถ
คันนี้ก่อนไหม
<laughs> อันนี้มันก็พังแล้ว
ผ่านไปครึ่งเรื่องละ
ผ่านไปยังไม่ได้คิวสักคิวเลยเนี่ยเฮ้ยคนหายไปไหนหมดนะโอ้ยเราต้องฆ่าคนเพื่อจะแบบเอาเลือดมาเส้นพิธีแต่งงาน ตรงเนินเต็มเลย เอา
เอออยู่ใต้บ้านผม
มันก็ไม่ได้เต็มนะเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วกระตุกอ่ะของพี่กระตุกทุกคน
พี่นายเจ็บมาก
เฮ้ยพี่โดนซ้ายยิงพี่อ๋อบนบ้าน
ดาวดาวดาว
สวย อู้ พระเอกเจ้าบ่าวมาอีกแล้ว มีอีกแล้วในบ้านมีอีกแล้ว ระวังกับระเบิด กับระเบิดกับระเบิด
บ้านฟาร์มดาวไหมอะพี่
ดาวไปตัวหนึ่ง
ขวามีขวามีโอ้
เนินดาว
ดาวตัว ดาวสอง
โอ้เมาส์ไม่ไป
แต่หมดคน
เอ้าตรงห้องสมุดเจ็บมากโอ้โหเมาส์ไม่ไปลากไม่ไปเลยตื่นเต้นไงจะเป็นเจ้าสาวครั้งแรกมันยิงกันที่ห้องสมุดเต็มเบย น็อกสักทีฮือ หมดหมดหมดวู้ เขามาอยู่กันทำไมแถวนี้เยอะแยะ แต่งไปทำไมอุ๊ยชอบความกระโปรงกระพือ
เจ้าสาวอะไรต้องมีคิววะ
<laughs>
เออ
มีคนโดนพี่โดเพื่อนโดน บนสะพาน
โดนสองทางเลย
เต็มเลยบนสะพานอ่ะโอ้โหไอ้วอสามชั้น
ระเบิดตึกตาย
มันสะดุ้งแล้วบนสะพานอ่ะข้างบนตายยัง
บนยังไม่ตายพี่อยู่ตรงท่อ
โอเค
พี่แกให้ทำบุญเลย
โดนไปแล้ว100โดนไปแล้ว100ไป
เต็มหัวผมเลย
ว้าวฟิล์มฟิล์มไม่นะฟิล์มฟิล์มมันหันมายิงผมเรียบร้อย
อ้าว
เจ้าสาวตาย ไม่แต่งสักที <laughs> ปังปัง นี่ไงเป็นไง แก้แค้นฆ่าเจ้าสาวเหรอ
เออ นี่เหมือนในหนังเรื่องจอห์นวิกเลย
เดี๋ยวจอห์นวิกนั่นมันช่วยหมานะพี่โด จอห์นวิกนั่นมันช่วยหมา
อ๋อ อ๋อนั้นหมาตาย
โอ้ ก็ไม่เพื่อนโดนยิงไง เป็นเจ้าสาวเราต้องรู้จักเสียสละตายแทนคนอื่น ข้างล่างมีหนึ่งตัวคว้างระเบิดลงไปก็ได้นะเป็นเจ้าสาวที่มีความเป็นคุณธรรมนั่นไงเท้ามันโผล่โอ้โหไหนใครอ่ะเอ้ยไม่เห็นเหรอฟิล์
อ้าวหายไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อนี่หลบอยู่นี่ นี่ข้างสะพานนี้
มมันอยู่ข้างสะพานฟิล์มวิ่งผ่านมันไม่เห็นเหรอเนี่ย
ร้อย
ตักข้าโอ้โห สุดยอดไปเลยสมกับเป็นเจ้าบ่าวจริงๆนี่เราตายแทนเจ้าบ่าวเลยนะ
พี่ไนท์ขับทางนี้
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สาวกระโปรงเหียน
เหลือตัวเดียวพี่ข้างบน
แตก
เย้
เย้จอห์นวิกล้างแค้นสำเร็จแล้ว
เดี๋ยวพี่โดจอห์นวิกนั่นมันหมาตาย อันนี้เจ้าบ่าวตายไอ้เจ้าสาวตายโอ้